อันนี้คือตู้ปลานะครับผม
เอาหัวปลั๊กลง
ตู้ปลาไปดูกันเลยว่าเป็นแบบไหน
จะเติมน้ำยังไงอะครับ
เดี๋ยวพี่เติมให้เอาสายยางเติม
ว้าว ขอดูปลาหน่อย
พี่มีนหลบก่อนนะเดี๋ยวพ่อหงุดหงิดมานั่งดี เอาเอาเอาไอแพดหลบพี่เขามาก่อนอย่าเพิ่งไปวุ่นตรงนี้มาหลบพี่เขาก่อนไปไปนั่งตรงนู้นไปไปกินข้าวก่อนป่ะ
โอ๊ยไปดูอยากดูพี่
ก็เดี๋ยวค่อยดูเสร็จแล้วค่อยดู
แม่ขอดู ดูก็นั่งดูตรงนี้ พี่เจขอนั่งนี่ด้วย
มันมันมีไส้กรองมาอยู่แล้ว
ก็
มันมีมันมีกรองเครื่องกรองน้ำอยู่แล้ว มันน่าไม่น่าจะไม่มีอ่ะ
คือ ก็ทิ้งไว้สักประมาณสองชั่วโมงก็ได้พี่ค่อยเอาปลาลง
อันนี่ด้วยพ่อ
น้ำถังก็ไม่มี
ห้องน้ำ
หนูจะขอวางหน่อย
พี่เอาน้ำให้เขา
ข้างนอกก็ได้
เอาเอาน้ำตรงแท้งน้ำไอ้ตรงบ่อตรงนี้ก็ได้อ่างไหนก็ได้ครับได้หมดเลย
พ่อทำไมวางแต่ตรงนั้นอ่ะ
ก๊อฟอันนี้ก็ได้
มันจะวางตรงไหนล่ะ
ทำไมพ่อไม่วางตรงอื่นบ้างล่ะ มันจะได้มีที่แบบเยอะ
พอแล้วลูกเอาวางตรงใกล้ๆ
พ่อ
ธรรมชาติมันก็อยู่อย่างนี้แหละลูก
พ่อ
ครับ
มันลึกกี่เซนอะเท่าขาเลย
ๆขอลอง
เปิดอันนี้เอาไว้ห้องไหน เอาไว้ห้องไหนพ่อ
อ่ะ
ห้องโอ้ยอยู่ตรงตรงนี้แหละ
เอาไว้ห้องนี้แหละลูก
แล้วจะมีที่วิ่งเล่นตรงไหนดี
แน่เลย
มีปลามาอีกไหมมีปลาอีกไหม
พี่เอาน้ำตรงไหนดีอะสายไม่ถึงแน่เลย
น้ำตรงตรงนี้ไม่ได้เหรอ
สายยางแล้วก็มีห้องน้ำจะมีสายยางไม่ถึงแน่เลย
ไอ้ที่ล้างจานนี่ล่ะ
พ่อแล้วตรงนี้เราให้มันเรียบเรียบ
ฉันก็ว่าอยู่เต็มตู้ปลาอยู่
ไม่หนูวาง
เซอร์ไพรส์เลยตู้ปลา
แล้วก็ตรงนี้อ๋อแบบนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ห้องน้ำก็เป็นก๊อกแบบนี้เหมือนกันก็ใส่ยาก
เอานี้ก็ได้พี่
มันถึงไหมล่ะ สายยางมันถึงไหม
มา นี่ผมนี่นี่คือเติมน้ำ
ได้ได้ อันนี้ใส่มาได้เหรอ
ไปมาดูปลา
อันนี้ล่ะ
น้ำน่าจะมีคน พี่คะพี่คะใช้น้ำจากไหนอ่ะ
ชื่อ
ปลาเนื้อ ก็เหมือนบ้านเลยเนี่ยเห็นไหมประมาณเนี้ยพ่อใส่กระจกต่อไปก็ใส่กระจกเหรอพ่อ
ครับ
เป็นกระจกท้ายใช่ไหมอ๋อเป็นโต๊ะเรียนใช่ไหม
ใช่ลูก
มันแตกไหมอะ
อะไรลูก
มันแตกมันจะ
ไม่แตกครับลูก นั่งได้ลูก
ถ้า ขั้นเอาค้อนทุบก็ยังไม่แตกใช่ไหม
ค้อนทุบก็แตกสิ
ถึงไหมโอเค เปิดเลย ถ่าย TikTok
เออถ่าย
ถ่ายติดต่อ
พี่รับปลาข้างล่าง
น้ำไม่ไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาครับพี่ สายมันยาว
เดี๋ยวให้ปลามันมานั่งแบบ
โอเค
นั่งมันอยู่ข้างๆ
อะเอา
อู้
อย่าเพิ่งไปนั่นปลาลูกแล้วปลามันตาย
สองร้อย
กลัวแต่น้ำมันแตก
มีปลากี่ตัวพี่
ห้าตัวครับผม
ห้าตัวมีเพิ่มไหม
เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อลูก เราเข้าไปซื้อเพิ่มไม่เป็นไรลูก
ก็ไม่เกิน
เอ้าแล้วอัน
ไม่เกินสิบตัวแล้วกันครับพี่
แล้วอันสีฟ้าคืออะไร
เพราะว่าไม่เป็นกี่ตัว
ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ๆประมาณนี้มันใช้ออกเยอะ
อันสีฟ้าคืออะไรอะพี่
พี่ตู้พวกนี้สำหรับปลาตัวเล็กครับ ถ้าพี่เลี้ยงปลาตัวใหญ่ก็คือเลี้ยงได้ประมาณตัวสองตัวอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันใช้ออกซิเจนเยอะ
ปลาตัวใหญ่ต้องเอาไปทำตู้โน่น
ครับ
ช่องจอด
พวกนั้นมันต้องใช้แบบแบบเป็นฟองครับพี่มันถึงจะอยู่ได้
แล้วสีฟ้าคืออะไรอะพี่ อันเนี้ยอันเนี้ย
น้ำยา น้ำยาปรับสภาพน้ำลูก
ถ้าจะเลี้ยงตัวใหญ่ต้องไปนู่นช่องที่จอดจักรยาน
กับสภาพน้ำ
เอาใหญ่เต็ม
นี่เลยไปสระว่ายน้ำ
เออสถานน้ำตกกันเนี่ยใหญ่
อันนี้ใส่ให้มันใส่ให้น้ำมันใส
ก็จะได้น้ำตกน้ำตกก็จะสวยเนาะใหญ่แบบ
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ตอนที่มีปลานะ
มันดีไหมอะพี่ มันดีไหมอะพี่
ฮะ
มันดีไหม
มันดีไหมอะนัทอันสีฟ้า
ก็เดี๋ยวมันหาย
ทำให้น้ำใสลูก
เดี๋ยวมันหาย
ทำให้น้ำเป็นสีฟ้าสวยเป็นสีครามเหมือนน้ำทะเลอะ
โอ้แต่มันอยู่แค่ตรงเนี้ย
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวมันก็กระจาย
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวเขาเปิด
เดี๋ยวมันจาง
เอาเปิดแอร์เหรอ
เปิดแอร์ลูกร้อนเขาช่างเขาร้อนลูกหนูนั่งเฉยๆหนูก็ไม่ร้อนเลย กระจกนั่งทับได้ไม่แตกคนขายบอกถ้าแตกเคลมได้
ถ้านั่งทับจะแตกไหมอะ
ได้ครับพี่ฮะ
น้ำสันั่งทับแตกไหมอะ
ถ้าหนูนั่งไม่แตกหรอกแต่หนูอย่าไปขึ้นไปขยมขยมนะ
ไม่แตก
ถ้ากระโดดมันแตก
นั่งก็ได้ไม่แตก
มีน้ำเย็นสักสองขวด
เดี๋ยวนั่งให้พี่ดูเลย
น้ำเย็นเล็กแช่ไว้สองขวด
ถ้าคนอ้วนอะพี่
ฮะ
คนอ้วนก็แตกเลย
ถ้าอ้วนเกินก็แตกเพราะมันหนักเพราะคนอ้วนนะ
เห็นพี่คนขายเขาตัวใหญ่กว่าพ่ออีกเขายังนั่งไม่เห็นแตกเลย
โอ้โห มันมันไม่เหลือหินตรงนั้นแล้วอะ
เดี๋ยวพี่
ตรงตรงที่ใส่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเกลี่ยตัวฟองก็อยู่นี่แหละครับพี่ก็คือสไลด์สไลด์
แล้วเวลาถอดถอดยังไง
ก็พี่สไลด์ออกมาแบบนี้นะ
มันคืออะไรอะพ่อ
ใส่กล่อง
อันนี้ใส่ผิดด้าน
ใส่น้ำใส่
แกะยากเนี่ยพี่สไลด์ออกมาแล้วก็ดึงข้างในออกมา
อ๋อคือตอนนี้เอามาล้างเฉยๆใช่ไหม
อันนี้คืออะไร
ครับพี่จะล้างก็ได้ หรือว่าล้างสักรอบหนึ่งแล้วก็รอบต่อไปค่อยเอาทิ้งก็ได้
นานไหม
แล้ว
เพราะว่าถ้าถ้า
ถึงล้าง
แล้วต่อไปล่ะ
พี่ล้างบางที บางทีฝุ่นมันออกไม่หมดไง
แล้วแล้วแล้วต่อไปล่ะทำไมต้องซื้อมาใส่ใหม่
ใช่ครับพี่
ไปไปซื้อที่ไหนอะ
สั่ง ลาซาด้าก็ได้ครับผม
อ๋อเอายัดไปซะไม่เป็นไรรู้หน่อยละ
มีขายอยู่ พี่ต้องตัดประมาณนี้นะถ้าพี่ตัดใหญ่แน่นเกินเดี๋ยว
ใส่ ไม่ไม่เข้าอีกน้ำเครื่องไม่กรอง
อ่าน้ำน้ำมันดูดไม่ทัน แล้วมันจะเป็นฟองฟองเล็กๆเล็ก
มันต้องเต็มถึงไหนอะ พ่อมันต้องเต็มถึงไหน
มันต้องถึงนู่นแหละเขาเขามีปริมาณถึงระดับน้ำ
ถึงถึง
ๆครับ
ยังไงลูกเขาบอกระดับน้ำเติมถึงระดับนี้เห็นไหม
แล้วตั้งนานไหมถึงเปลี่ยนทีถึงล้างทีอะนานไหม
ระดับน้ำถึงถึงตรงนี้เหรอ
ต้องต้องเติมต้องเติมถึงไหนอะ
ก็นานอยู่นะครับ น่าจะเกือบเดือนนะผมว่า
เติมถึงระดับตรงนี้ที่
แล้วแต่น้ำสะอาดไม่
ต้องเติม
ครับ
สะอาด
ถึงที่เขา
มันแล้วแต่ปลา ถ้าถ้าถ้าเป็นปลาทองปลาทองเมือกมันจะเยอะ น้ำมันจะขุ่นเร็วครับ มันจะปล่อยเมือกออกตลอด
มันมันมันจะ
แล้วก็มันจะขี้เยอะ มันมันต้องเปลี่ยนตัวนี้บ่อยแต่ถ้าถ้าเป็นปลาพวกปลาบอลลูนปลาสอดเงี้ยพี่ที่มันน้อย แล้วมัน
เดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวไปคอยซื้อปลาอย่างอื่นมาใส่
ครับ
มันตายไหมอะ
น้ำมันก็จะ
ตายลูก
น้ำจะไม่ค่อยสกปรก
ทำไมมันตายอะ
แต่ไปซื้อปลาบอลลูนไปซื้อปลาแตงไทย ซื้อพวกปลานี่
เอาไว้
ทำไม
มาใส่
ไหน
ทำไมปลาถึงตายอะพี่
พวก พวกนี้ถ้าพี่ไม่เอาต้นไม้จริงลงอะน้ำมันจะไม่เสียเลย
ทำไมทำไมทำไม
มันจะเป็นมันจะเป็นคราบขาวพี่คราบน้ำคราบเกลือ พี่ต้องลูบหน่อย ถ้าพี่ไม่ลูบ
เอาฟองน้ำมาลูบเอา
ครับในอนาคต
สกอตไบรท์มามาลูบเอา
เอานี้ก็ได้พี่ เวลาพี่เปลี่ยนปุ๊บพี่ก็ลูบนิดนึงก็พอถ้าพี่ไม่ลูบอนาคตมันฝังลึกมันมันขูดไม่ออกเลยนะพี่
มันจะโตไหมอะพี่
มันก็โต
ปลาเหรอปลาตัวใหญ่นิดนึงขึ้นมานิดนึง
มันจะแล้วแล้วมันจะตัวใหญ่ตอนไหน
โอ้มันก็ใช้เวลาก็เหมือนคนเนี่ยลูก
ก็เหมือนคนแหละ
หนูว่ากี่ปีล่ะ
คนก็ต้องหลายปีก็จะโตใช่ไหม
เอาผ้าเช็ดมาเช็ดมา
ครับ
ค่อยไปหาดูมิสเตอร์ฟิชมันมีของแต่งเยอะแยะเลยลูกร้านปลาหน้าเทอร์มินอลนะลูก
อยากหนูอยากเอาพวกแบบที่เหมือนมันเหมือนต้นไม้เอามาปักไว้อะ
เขามีขายเยอะแยะเลยลูกหน้าตรงข้ามกับเทอร์มินอลร้านร้านมิสเตอร์มิสเตอร์ฟิชนะ
หนูอยากเอาเหมือน
แล้วอันนั้นปิดได้ไหมพี่ถึง
หนูอยากพ่อหนูอยากเอาเหมือนตาข่ายอะ
อะไร
แล้วมีไฟใต้น้ำไหม
ปิดได้
มีไฟอยู่มี
มีไฟอยู่ลูกสองจุด
แม่แต่
ตัวนี้ล่ะ
พ่อแต่ว่าหนูอยาก
อันนั้นเป็นเครื่องกรอง
อยาก
อันนั้นปั๊ม
อยากซื้อตาข่ายมามาปักไว้อะ
อันไหนไฟนะไฟนะ
สองอันนี้ลูก
อยู่ในนี้
พ่ออยากซื้อตาข่ายมาปักไว้อะ
แล้วก็อันไหน
นี่
ตะข่าย
แล้วที่เรา
ตะข่าย
มันไม่
ปิดไฟ
ลูก
ไม่ใช่ตาข่ายดิมันเหมือนตาไคร่อะตาไคร่อะตาไคร่
อะไรต้นตะไคร้เหรอ
มันลึกเท่าไหร่พี่
มันบอกไม่ถูกอะเขาเรียกว่าอะไรหนูบอก
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่ถูก
ลึกเท่าไหร่
พ่อพาไปดูที่หน้าเทอร์มินอลเขามีขายเยอะแยะเลย
ลึกเท่าไหร่
ฮะ
ที่มันที่ที่มันที่มันจะปักกับทรายแล้วแล้วมันจะโค้งอะ
มัน อันนี้มันลึกเท่าไหร่จากระดับนี้ไป ตรงเนี้ย
น้ำมาเหรอ
เวลาโดนน้ำอะ
ประมาณแปดสิบลิตร
แล้วเวลาจับมันจะนุ่ม
แปดสิบและลึกกี่เซนลึกกี่เซน
แปดสิบเซน
ก็แปดสิบเซนไง
ไม่ถึงแปดสิบหรอก
ไม่ถึงหรอก
มันคือตะไคร่อะตะไคร่อะ
กี่เซน จากถึงจากตรงหน้า
อันนี้เหรอน่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบ
มา
จาก
ลิตร
ดูใต้น้ำกันนะ
จาก จากตอนนี้ถึงตอนเนี้ยพี่จากตอนนี้ถึงตรงนี้เท่าไหร่
เฮ้ยมันมีอะไรอะ
น่าจะห้าสิบนะ
ห้าสิบ
ครับห้าสิบเซน
อยู่ใต้นะ
ความยาวน่าจะเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งความยาวเมตรหนึ่ง
ทำไมไม่เอาหอใหญ่มาเลยอะทำไมไม่ซื้อปลามาอีกสักห้าสิบตัว
มันเยอะไป
โอ้ห้าสิบตัวมันมัน
ซื้อปลามาให้สิบตัวก็ดีดิ
โอ๊ยห้าสิบตัวมันก็ครึ่งมันก็ครึ่งถังแล้ว
ให้มันอยู่ใต้น้ำดิ
ถ้าหนึ่งร้อยตัวมันถึงนี่เลย
ไม่มีใครหิวข้าวใช่ไหมเนี่ย
จับได้เหรอ อันนี้
มันต้องเอามือเข้าไปพี่เลยมันเปียกลูก
เริ่มถึงระดับนี้จากจากตอนนี้มาตอนนี้ประมาณ
แล้วก็แล้วค่อยไปซื้อหิน
มันใกล้
พ่อ
หินหินภูเขามาใส่
พ่อ พ่อลองเดาดีว่าจากตอนนี้มาถึงตอนนี้กี่เซน
ประมาณสามสิบเซน
เติมน้ำระดับนี้
สิบเซน
โอ๊ย
กระจก
ระวังนะ
กระจกแตกนะ
แตกนะ
โอ๊ย
ไม่ใช่
โอ๊ยโอ๊ยมองไม่เห็น
ศอกแตกนะ
ระวังคนแตกกระจก
น่ะ
ศอกแตกไม่ใช่กระจกแตก
เฮ้ย
โอเคไม่ได้แบบ
นั่งได้ คนขายเขายังนั่งเลยก็บอกผมนั่งทุกวันเลยครับนะ
พนักงานพี่ดูไหม
นั่งครับ
นั่งได้
ทำไมเขาไม่นั่งเก้าอี้แทน
แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งอะยืนได้เลยไอ้รุ่นใสๆอะ
เขาเขานั่งให้ดูเลยเขาก็ขึ้นนั่งหมดตัวบอกเขาผมก็นั่งนี่ทุกวันครับ
ตอนนั้นรับได้ ร้อยโล
แล้วของพี่แล้วของพิงได้ไหม
พี่ขายของ
แต่เป็นได้หมดเลยลูกนี่แต่มันก็เดกระจกเกือบเกือบเต็มยังเนี่ย
ไอ้รุ่นรุ่นนี้มันจะหนากว่ารุ่นอื่นแปดมิลกระจกแปดมิลแผ่นบนสิบสิบมิล
ยัง
อืม
คนยืนจับเมื่อยแล้ว
แป๊บนึง
อ๋อต้องจับไว้เหรอ
ใช่
ไม่มันหลุดอ๋อ
มันจะหลุด
ไม่ถึงห้านาทีหรอก
อะไรอ่ะมันแมงเลย
ช่างมันมันก็หายไปมันก็ใส
มันมากับไอ้เศษหินลูก
แล้วกลัวอะไรอีกเนี่ย
ยุงหรือเปล่า
ทำไมไม่เอาออกอ่ะ
มันมากับเศษหินใช่ไหมมันหลุดไปมันหลุดแล้วมันก็
มันคารินอืม
ไหลเข้าไปในเครื่องกรองหรอก
มันก็จมลงไป
มันก็ตายอ่ะ
เอายายเตะ
ยางลูกน้ำมันไม่ถึง
นี่
เตชินยายเตะกล้องล้มแล้ว
ตั้งแล้ว
นี่พ่อมันมันจะ
ไหนไหน
ยายมาจะมองไอ้นี่
มันจะร้อนไหมอ่ะพี่
ก็นั่งดูจะรู้ได้ยังไง
ไหนตั้งเดี๋ยวเขาก็ปิดแล้ว
อีกนิดเดียวก็ปิดแล้วมันถึงแค่ตรงนี้ลูกระดับมัน
โอเคได้อยู่
เป็นแดง
แดงเนี่ย
แล้วคนที่เปิดนะเขาจะรู้ไหมอ่ะ
ก็ตะโกน
เราก็ตะโกน
เอาก็เดี๋ยวก็เรียก
บอกไง
บอกเขาลูกเขามีปากอยู่เรามีปากเราก็ตะโกนบอกเขา
บอกกันเลย
ก็หนูไม่รู้เขาต้องทำไมอะ
ถุงเท้าหนูทำไมขาดอย่างนี้เนี่ย
ล้อเล่น
ขาดแล้ว
ไปเตะบอลอ่ะ
ถ้าไข่ตู้ปลาอันนี้กี่บาทเนี่ย
ถุงเท้าฉันมันไม่
ไอตอนใส่ไปมัน
ตู้ปลา
อะไร
ขาดไหมเนี่ย
ถุงเท้าฉันมัน
ตู้ปลาอันนี้
โอ๊ยก็ยาย
ไม่เห็น
กี่บาท
มันหายไปไหนหมดยายก็ยังว่ามันหาย
ก็มันขาดพอขาดแล้วก็
หนูเตะบอลแล้วมันขาด
ตอนนี้ถุงของใหม่อยู่ในตู้ไงมันหมดแล้วนี่
ทิ้ง เดี๋ยว อย่าง
ก็เอาออกมาใช้เลย
หนึ่งนับหนึ่งถึงสิบสอง
มันต้อง มันเสียบไฟ
สาม
เสียบไฟตรงไหนเสียบต้องเสียบไฟด้วยนี้ใช่
สี่ ห้า เจ็ด
ใช่ครับ
อ้าวดับบอกปิดเลย
โอ๊ย
ปิดเลย ปิดน้ำได้เลยค่ะ
ให้มันถึงตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเขาจะเสียบ
แล้วมันจะมีออกซิเจนได้ไงในเมื่อถ้าเราเกิด
มี
ถ้าเกิดว่าเราปิดกระจกอะ
มันก็มันไม่ได้ปิดสนิทมันจะห่างอยู่อย่างนี้ลูกห่างอยู่อย่างเงี้ย เอานิ้วแหย่ได้
อันนี้ถ้าถ้าถ้าน้ำมันต่ำกว่านี้พี่เติมให้มันอยู่ระดับนะครับ เดี๋ยว
พี่เต้หลบพี่เขาก่อนนะมา
เดี๋ยวมัน
มันห่างเหรอ มันห่างอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะอุ้ยมันจะพ่นน้ำแรงแล้วมันมันไอน้ำมันจะเยอะครับพี่กระจกมันเป็นค่าถ้าน้ำมันต่ำกว่านี้
โอ้อะไรเนี่ยเจชินดู
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์พ่อไปหนู
นี่คือสบายพ่อใช่ไหมอ่ะ
อันนี้ตัว
พ่อนี่สบายพ่อใช่ไหม
ครับ
อ๋อที่ปิดเปิดอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย
ใช่ครับพี่
เปิดไว้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
แล้วแค่นี้ล่ะ
หรือว่าไง
ไม่ปิดได้ครับผม
รักพ่อ
อืมรักแต่ตอนซื้อของให้นี่แหละอืม
ปิดก็คือดึงปลั๊กไฟออกได้เลยใช่ไหมต้องปิดสวิตช์ก่อน
ไม่ครับพี่ปิดแค่ตัวนี้
อ๋อ ปิดสวิตช์ก่อน โอเค
อ่า
แค่นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูไฟ
ไหน พี่เปิดไฟตรงไหนนะพี่ เปิดไฟตรงไหนนะพี่
นี่ฉันต้องอยู่ตรงนี้
พี่เปิดไฟตรงไหนนะพี่
นี่เดี๋ยวก่อน
ตรงไหนนะ ตรงไหน พี่เปิดไฟตรงไหนนะ
แม่ชี้ให้ดูอยู่ตรงช่องนั่นแหละ
ไอ้นี่ไอ้นี่เออออกซิเจนนี่มีแค่นี้เองเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไฟช็อต
ใช่ครับ
บ้านเราเบาอย่างนี้นะ
ครับมันเป็นแบบน้ำวนครับพี่ แต่ถ้ามันแรงอ่ะ
อ๋อ
มันแรงไอ้น้ำมันจะเยอะแล้วมัน
อ๋อ
ฟะมันไอ้น้ำมันจะมา
กระจกมันจะเป็นฝ้า
มันจบจะเป็นฝ้าครับโอเคครับ
เกาะตรงนี้ มันต้องเอาแบบวนแบบนี้นะครับพี่
ปลาเทตอนไหน
มาจากไหนทำไมมาไกล
เดี๋ยวมันบอก
อีกสองชั่วโมง
มา
อยู่ทิ้งไว้สองชั่วโมงน้ำมันกลัวปลาไม่เป็นคลอรีน
ก็ได้ครับพี่ ถ้าน้ำไม่มีครับ ถ้าของพี่ไม่มีคลอรีนนะ
คือมันมันมีเครื่องกรองมาตั้งสองเครื่องนะเครื่องกรอง
แต่ไม่รู้ว่ามัน
ก็
น้ำอ่ะ
แต่ไม่รู้เขาใส่รถเขาลิน
ทิ้งไว้สักสองชั่วโมงก็ได้ครับพี่
ไม่น่าจะมีเครื่อง ไม่น่าจะมีหรอก ตายช่างมันแต่ไปซื้อสายใหม่
ถ้าไม่มีก็ชั่วโมงหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันตาย
เดี๋ยวเอาใส่
ชั่วโมงหนึ่งก็ได้
เพราะเพิ่งใส่น้ำยาเอง
ครับเพราะว่าให้
เอานี่เหรอแย่นิ้วได้
ตอนนี้ต้องรอให้น้ำยามันจางก่อนพี่ถึงจะใส่ได้
ครับ
ปลามันไป
นี่ตอนนี้ผมวางได้แล้ว
ที่เวลาติดสวิตช์ก็ติดแค่ตรงนี้เฉยๆใช่
เพราะตอนนี้เขา
ใช่
ไหมคะ
วาง
ครับพี่
เอาเราปิดนะ
ครับ
ปิดปุ๊บก็ดึงปลั๊กออก
เออ ไม่ต้องครับพี่ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
ไม่ต้อง ปล่อยอย่างนี้เลย
แต่น้ำน้ำวนใช่ไหมน้ำวน
ให้ให้
ขอลองขอลอง
มันใช้อยู่
ใช่ครับพี่ให้มันกอง
เดี๋ยวก็คือแค่ปิดแต่ไฟแต่มอเตอร์มันทำงานแค่
นี่อันนี้ปิดปิดแต่ไฟ
ครับเพราะว่าเวลาพี่
นั้นเองอ๋อ
อ๋ออยากลอง
เลี้ยงปลามันต้องใช้ตลอด
มอเตอร์ตลอด
เปิด แม่หนูอยากลองเปิด
เอาก็เปิดสิอย่าเข้าไป
เอ้า
เดี๋ยวมันช็อตมือนะเอาบอก
มือหนูไม่ถึงหรอกมือมันสั้นอย่างเงี้ยลูกนิ้วมันเล็ก
มันต้องถึง
เปิดเปิดให้พี่หน่อยพี่จะถ่ายรูป
อ่ะเอาหลบหลบอ่ะ
เอ้าแล้วจะใส่ปลายังไงอ่ะ
ก็ยังไม่ใส่ไง
ยังไม่เสร็จแล้วก็ยกเขายกกระจกออกลูกสองชั่วโมงลูก
เอ้าทำไมอ่ะ
ปล่อยให้น้ำมันหายเป็นคลอรีนก่อน
แล้วพี่จะอยู่นี่เหรอ
โอ๊ะ
พี่จะอยู่เราก็ใส่เองได้นี่ลูก
ฮะ
แล้ว
อันนี้มันมีมันมี
อะไรนะ
พี่
ร่องอยู่
พี่จะ
จะอยู่
ใช่ไหม
รออยู่ที่นี่สองชั่วโมงใช่ไหมอะพี่
อ๋อพี่กลับแล้ว
เอ้า แล้วเขาจะใส่
โอเคครับพี่
หนูก็ใส่เองได้ขอบคุณ
ปลา
อ๋อมา
ค่ะ
แล้ว
จากไหนล่ะทำไมมาถึงค่ำจัง
น้ำก็เอาน้ำไปกิน
เนี่ยนะคุณต้อง
มาจากไอ้เนี่ยครับอำเภออะไรนะไม้อะไร
พี่ไม้
พี่ไม้
งั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกัน
นี่นี่
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปลงตอนใส่ปลาต้องรออีกสองชั่วโมงครับ บ๊ายบาย เอ้าพี่ลืม.